ทุกตัวแถบทุกเล่มแต่ตัวอันเนี้ยมีมีกานี่ติดนี่ ได้ได้เล่มหนึ่ง
ชุดนี้แล้วกี่เล่ม
ไอ้มดนี่สิบสองครั้ง
สิบสองเล่ม
มันก็สอง
อ้าว
สี่หกแปด
งามๆตั้งแต่ด้ามไม้ไผ่
เก้า
มาเด้อ เอฟ ซี นะตีครับช่างหยอยแปลงมีดแล้วแล้วนะครับ มา งามๆตั้งนั้นครับนี่ มา แลมโบ้ แลมโบ้แลมโบ้นี่นี่นี่ใบจอบหมุน พัดโทษโทษโทษงามใบงามเงานี่ไอ้ มาเชเตะใบจอบหมุนครับนะ อันนี้เล็กเออเล็กแนบแนบแนบ แนบแนบจอบหมุน เล่มได้โมโหเด้อช่างหยอยไปให้ปิดทหารนะครับ นี่ก็จอบหมุนเนี่ยอันนี้บางน้อยนี่ลาบแหล่หั่นซอยเหมาะอันนี้เหมาะ เหมาะ อันนี้ก็ จอบหมุนนี่จอบหมุนครับโอ้นี่งามนี่มาเชเตะหัวมนมน อันนี้นี่นี่ไฮไลท์ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเป็นแท็กของนาตีทั้งนั้นครับแท็กแท็กมีดก็คือเปลือกมีดครับ ปัดเก่า เอออันนี้ตะไบครับนะ อันนี้ตะไบครับโอ้เปิดป่าถางป่านะ พงหญ้า หญ้าวงหญ้าวายหญ้าหนามหญ้าเล็บแมวครับนี่ ถางไป <laughs> พุ่น ช่างหยอยไปนั่งเก็บงานพุ่นผมเล่มตะไบครับ โอ้โอ้งามแต่งามว่าพี่น้องเอ้ย อันเพื่อใจยากคลิปลงขายมันกำเด้อว่าเล่มใด ยาวต่อใดกว้างต่อใดนะครับสันหนาต่อใด ดูพอดูพอด้ามไม้ไผ่ดู งามๆทั้งนั้นครับ ผมพิจารณาคลิปลงเด้อครับ